โอ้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  เอา โอ้ โอ้ ตัวงามเลยครับ สวัสดียามเช้าๆครับผม บรรยากาศยามเช้าๆครับ บ้านนอก หน่วยบักงิ้วเด้อครับนี่ หน่วยงิ้วหน่วยนุ่นแล้วล่ะครับ เดี๋ยวก็ไปยามเบ็ดครับมื้อนี้ ใส่ไป ตอนกลางคืนครับไปจับเขียดแล้วก็ใส่พร้อมเลยครับจับเขียดแล้วก็ย่างใส่เบ็ดพร้อม ยังบ่ทันแจ้งเลยครับประมาณตอนนี้6 โมงครับแต่ว่าช่วงนี้ อากาศสิพระอาทิตย์สิขึ้นช้าแหน่จักหน่อยครับ อากาศดีครับยามเช้า พระจันทร์ก็กำลังพระจันทร์ยังบ่ทันลับขอบฟ้าเลยครับ <laughs> คืนพระจันทร์เต็มดวงครับ เมื่อคืนก็ออกมาจับเขียดแล้วก็ใส่เบ็ดครับ อ๋อบางนี้เขาล่ามงัวไว้ ล่ามงัวไว้นำนาครับมีแต่ขี้งัวเต็มเลย เวลาเฮ็ดนาเนี่ยบ่ ต้องใส่ปุ๋ยมากมายเลยครับ มาแกงมาแกง เขาเรียนน้ำดีดี มือสีกาสีเนี่ยบ่ทันเฮ็ดหยังนะครับมือแห้งกับโพด เสียงนกเสียงกาฮ้องครับยามเช้า บรรยากาศดีครับอากาศดีครับยามเช้านี่ ช่วงนี้ก็ โรคภัยไข้เจ็บเนาะครับเนาะโรคระบาดโรคไวรัสหยังโควิดบ่ ผมก็ เอิ้นชื่อบ่ค่อยถูกแล้วครับ ก็ได้เบิ่งข่าวแหน่บ่เบิ่งแหน่ อยู่ในเมืองก็อาจสิเสี่ยงแหน่จักหน่อยนะครับเนาะแต่ว่าบ้านนอกก็บ่ปานใดครับ แต่ก็บ่รู้กันล่ะครับสถานการณ์แบบนี้ ก็ป้องกันตัวเองเอาครับช่วงจั่งซี้ ครับ น้องก็อยู่ทางพู้นครับทางหน้าครับเขาสูบปลาไปแล้วล่ะครับสูบปลาแล้วผมก็ลองมาจับเขียดใส่บ่ครับเพื่อมันสิมีปลาหลงเหลือบ่นะ เบิ่งทำเลแล้วเบิ่งไม้แล้วมันเป็นตาใส่ครับก็เลยใส่เบิ่ง พระอาทิตย์ก็กำลังสิขึ้นครับพู้นท้องฟ้า สีแดงสวยงามครับ เป็นบรรยากาศที่สวยงามเป็นภาพที่สวยงามครับ ก็เป็นลุ้นนำกันครับผมมาสิหมานบ่ใส่เบ็ดเหยื่อเขียดเด้อครับ ใส่บ่หลายหลังดอกพี่น้องลองใส่เบิ่งว่าพื้นที่จำกัดครับเป็นหนองอยู่ ทุ่งนาครับ ขึ้นกับเดือนหงายครับเดือนหงายเดือนพระจันทร์เต็มดวงก็เลยย่างมาจับเขียด ใส่เบ็ดเบิ่งพี่น้อง เดี๋ยวไปลุ้นนำกันครับผม ถึงไม้แล้วเด้อครับนี่ น้ำนี่เขาสูบไปแล้วล่ะครับ สูบปลาจับปลาไปแล้วแต่ผม ก็มาลองใส่เบิ่งครับพี่น้องว่ามันสิ คือบ่ ใส่เหยื่อเขียด ตอนนี้เขียดยังอยู่ครับพี่น้องเขียดตายแล้ว ใส่เขียดหมูนะครับ ปลาบ่อนดีๆเขาจับบ่เบิดดอกพี่น้องเลยบ่อนบแบบบแบบอยู่ อ้าวหลังนี้มันถือบ่อน เบ็ดเป็นจมๆครับ โอ้ ปลาช่อนครับปลาคอปลาคอพี่น้อง โอ้ โอ้ ตัวงามเลยครับ ปลาตัวงามเลยครับ ปลาตะบมีปลาลงเรือก็มีอยู่เด้อครับนี่ แต้มหนึ่งแล้วพี่น้อง ปลาอ้วนครับ หมานแล้วพี่น้องเลย แกงมาแกงลบ โอ้ จับบ่เบิดดอกพี่น้องปลาจะได้ก็ต้องเหลือแล้วครับ ปลาช่อน ใส่กำลังงามเลยครับ โอ้หลังนี้บ่ถือเขียดยังอยู่คือเก่าอยู่พี่น้องเลย ใส่ตายเลยเขียดนี่ โอ้บ่ตาย ถ้าเขียดบ่ตายผมสิใส่ไว้นี่แหละครับ เดี๋ยวมาแลกมาลุ้น เนี่ยยามเย็นมาเบิ่งอีกเทื่อนึงครับ ปล่อยไว้นี่แหละ เดี๋ยวปลา น่าจะขึ้นมากินครับยามเว้น เดือนมันง่ายครับเขียดอีโมนี่มันมีหลายอยู่แต่ว่าจับยากจักหน่อยครับเพราะว่าเป็นเดือนง่ายเดือนมันแจ้ง มันก็เลยสิจับยาก หลังนี้บ่ถือ เบิดเหยื่อครับ โอ้ยถอดยากแต่เบ็ดไหม เสียบแทนพวด เขียดยังอยู่อยู่ครับ ปลาบอลลายครับพี่น้อง บุบบับบุบบับขนาดสูบไปแล้วเลยครับ เดี๋ยวถ้ายามฝนลงนี่ ปลาจะขึ้นครับบืนขึ้นฝนตกนี่มาจับเอาเลยครับ หน้าแล้งก็สิแห้งแล้งจักหน่อยครับสิบ่เป็นตา เบิ่งปานใดดอกครับท้องไร่ท้องนา หลังนี้ถือแล้วนี่ อู้ปลาช่อนอีกแล้วครับปลาช่อนปลาช่อน ถืออีกแล้วถืออีกแล้ว มาอีกแล้วครับ ดิ้นแล้วดิ้นแล้ว โอ้ไฟงามเลยครับ โอ้ ถือแต่เมื่อคืนแล้วครับนี่ โอ้ปักเข้าตาเลยครับ ตัวนี้เข้าตาเลยเลยพี่น้องนี่ นี่ สองแต้มแล้วครับ <laughs> ใส่งามเลยพี่น้องเลย โอ้ ยางยากจักหน่อย ถ้าพลาดนี่คือตกเลยครับมันลื่น หลังนี้ก็ถือแล้วครับนี่ นี่สองหลังนี่ถือเลี้ยงเลยครับสองหลังนี่ ถือเลี้ยงหลังเลยอยู่นี่สามหลังถือสองเพราะว่าเอามาแล้วหลังหนึ่งครับนี่ นี่ครับแค่เห็นโตปลาอยู่ แล้วก็นี่หลังหนึ่งครับถืออีกแล้วอู้ ช่อนน้ำงามเลยพี่น้องเอ้ย อู้ตัวใหญ่ครับ อู้นี่นี่นี่ อู้ยางอู้อู้ดิ่งคักเนี่ย ใส่งามเลยครับใส่งามเลย จัดการมัน โอ้ห้อยถือสบายไป นี่พี่น้องใส่งามเลยครับ เหียเขียด <laughs> นี่ครับ ใส่กำลังพอกินเลยครับนี่ 3แต้มเลยพี่น้องมีแตะโตมงามเลยครับ ผลงานเหยื่อเขียดด้วยครับเดี๋ยว มื้อแรกนี่บางทีผมอาจจะเอาเหยื่อกิริดมาลองครับ นี่หลังนี้ก็ถือกันครับ โอ้ตัวนี้ตัวใส่ย่อมๆครับผม โอ้กระโดดดีครับเนาะ ตัวนี้ใส่ย่อมๆครับ นี่4แต้มพี่น้อง มาแล้วครับมื้อนี้ได้4แต้มแล้ว หลุดต่อครับผม นี่ พี่น้อง4แต้มงามๆเลยครับ โอ้นี่สองหลังนี่ถืออีกแล้วครับนี่ มาอีกแล้วพี่น้องอู้ดิ่นใหญ่เลย ฟ้าวแล้วสิลุด บางตัวหนึ่งกระโดดอยู่น้ำ โอ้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  โอ้ โอ้ใส่กันแล้วงามๆเลยพี่น้อง โอ้ปลาช่อนไหมครับมีแต่ใส่กำลัง พ่อกินเลยพี่น้องเลย เขาสูบแล้วเขาจับบ่เบิดครับเพราะว่าผมก็บ่รู้เป็นหยังเขาจะจับบ่เบิดน้ำมันออกไวบ่ ไวนี่ก้อนครับ สงสัยหลังนี้สงสัยสิถือ หรือบ่ถือครับแค่สงสัย ถ้าถือต้องดิ้นหน้าเนาะพี่น้อง นี่บ่ดิ้นครับ แต่ปลาหลายอีหลี อหย่างโอ้ เหยื่อยังอยู่ อันนี้บ่ถือหรอกพี่น้องเหยื่อยังอยู่ครับ ตัวนี้ผมจับได้เขียด เคลื่อนจิตปาดครับเริ่มมาใส่ เดี๋ยวปล่อยออกก่อนเดี๋ยวจัง สิลองหากิริดมาใส่เบิ่งครับ ถ้าเป็นเหยื่อหวกนี่ คือจะกินดีพี่น้องแต่ผมบ่รู้ว่าช่วงนี้มีหวกหรือบ่ โอ้ สังเกตเบิ่งนี้ บ่ค่อยหลุดเลยครับเบ็ดนี่ แต่ปลาหลายแห่งพี่น้องขนาดว่าเขาสูบไปแล้วเลย มันยังบ่อนแซวอยู่ครับ แต้มครับโอ้ดิ้นดิ้นดิ้น งามๆเลยพี่น้อง นี่ครับ เดี๋ยวไปลุ้นต่อครับผม ใส่อ้อมหนองนี่ก็เบ็ดบ่กี่หลังแล้วครับ10กว่าหลัง11หลังพี่น้อง โอ้หลังนี้ก็เขียดยังอยู่ครับ เขียดตะปานี่ปลาบ่กินบ่พี่น้อง ผมจับเมื่อคืนสองได้ช่วงท้ายๆสองตัวมาใส่เบิ่ง บ่ถือ เขียดตะปาดยังอยู่ครับ นี่ครับ ผลงานมื้อนี้เด้อพี่น้อง <laughs> ถือว่าหมานอยู่ครับ สิว่าใส่ในไหปลาแดกก็ได้เนาะเพราะว่าแต่เขาสูบไปแล้วแหละ ผมก็มาลองใส่ว่าโอ้ตัวนี้ปากฉีกเลยพี่น้อง เบิ่ง เกือบจะสิหลุดเนาะ ปากฉีกเลยพี่น้อง เกาะใบไม้ครับ ติดจนปากฉีก ผมบ่ได้เอาถุงมาใส่ปลาครับบ่ได้เอาแนวมาใส่ปลา ต้องถือไปแบบนี้เลยพี่น้อง ได้ต้มหนึงเลยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ แต่ป่นคือสิกินบ่เบิดครับ นี่ครับ เหยื่อเขียดครับผม ได้เกือบโลมั้งครับนี่ประมาณ5 6 7ขีดครับ อู้ปลาไหมบ่อนดีครับพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวคลิปนี้ลาพี่และน้องแค่นี้ครับผมขอบคุณทุกการติดตามด้วยครับขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ครับผม เมื่อคลิปแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องน้ำเลยด้วยครับสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับผม ไปเข้าบ้านครับ